สาธุ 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 ลูกพลเอกนงภาสี ขอเข้าถึง เข้าพึ่งบารมีคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย แล้วก็ ขอกราบ ท่านอาจารย์วันชิตาบัญชานนท์นะครับ ที่ให้โอกาสกับผมได้สร้างบุญในวันนี้
เปิดไมค์หรือเปล่าล่ะ เปิดไมค์แล้วเอาใส่
วันนี้ผมจะขออนุญาตสาธยายธรรม เป็นธรรมะที่เป็นปฐมบทปฐมธรรมะที่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้บรรลุธรรมตรัสรู้เป็น พระอริยเจ้านะครับ เป็นพระพุทธเจ้า ธรรมะนั้นก็คืออริยสัจสี่ ซึ่งอริยสัจสี่นี้ หลายท่านก็คงได้ฟังมาหลายครั้งนะครับ หลายสถานที่หลายผู้สาธยาย ซึ่ง เมื่อกี้ ท่านผู้สาธยายคือคุณกิรวีก็เคยสาธยายมาแล้วนะครับ ในเรื่องอริยสัจสี่ แล้วก็วันนี้ผมจะ มากล่าวอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าเป็นปฐมธรรมะที่พระพุทธเจ้าท่าน ทรงตรัสรู้ แล้วก็ เป็น ธรรมะซึ่งจะพาเราพ้นทุกข์ถาวรนะครับ ก็จะสรุปสั้นๆ ซึ่งคราวหน้าก็ ท่านผู้ที่สาธยายธรรมไปเมื่อกี้คุณจิตรวีก็จะ มาสาธยายในรายละเอียดต่อไปนะครับ ซึ่งอริยสัจสี่นี่ก็ มันหมายถึงความจริงอันประเสริฐนะครับ คือธรรมะที่เป็นความจริงของโลกที่พระพุทธเจ้าได้บรรลุนะครับ อริยสัจสี่ก็มีประกอบด้วยทุกข์ คือสภาพ ที่ทนได้ยาก ภาวะที่อยู่ในสภาพเดิมไม่ได้นะครับ คือสภาพที่บีบคั้น ไม่ว่าจะเป็นการเกิด การเจ็บไข้ได้ป่วย การแก่ชรา และก็การตาย นะครับ ประสบกับสิ่งที่ไม่เป็นที่รักนะครับ การพลัดพรากจากสิ่งที่เป็นที่รัก แล้วก็ปรารถนาสิ่งใดที่ไม่สมปรารถนานี่ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดทุกข์นะครับ สมุทัย คือสาเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์นะครับ ได้แก่ จะตัณหานะครับ ซึ่งมีตัณหาทั้งสามคือ กามตัณหา คือการอยากได้ นะครับ อยากได้หรือความอยากได้ใน สิ่งที่มากระทบนะครับซึ่งเกิดจากสิ่งที่มากระทบในอายตนะทั้ง6นะครับคือหู ตากายใจ นะครับลิ้นจนกระทั่ง วาจานะครับการสัมผัสพวกนี้นะครับ อันที่สองก็คือภวตัณหาคือความทะยานอยากนะครับในภพคืออยากได้อยากเป็นเช่นอยากร่ำอยากรวยไม่อยาก เกิดมาร่ำรวยมีฐานะดีอยากมีคนที่สรรเสริญเยินยอนะครับอันที่สามก็คือวิภาวะตัณหาคือ ความไม่อยากได้ไม่อยากเป็นไม่อยากตายไม่อยากเจ็บไม่อยากป่วยไม่อยากจนอันนี้คือ วิภาวะตัณหานะครับ ส่วนอริยสัจ 4 ข้อที่ 3 ก็คือ นิโรธ คือความดับทุกข์ ความดับทุกข์ก็คือการดับ ตัณหาทั้ง3นะครับคือการตัณหาภวตัณหาและวิภาวะตัณหา ในข้อ 4 ก็คือมรรคมรรคคือแนวทางการที่ จะทำให้ดับทุกข์คือดับตัณหาทั้ง3แนวทางคือที่จะดับตัณหาทั้ง3นั่นนะครับ อันนี้มันจะประกอบด้วยที่เราเรียกว่าจะแนวทางในการ ดับทุกข์นี่ก็คือ ที่เราเรียกว่ามรรค8นะครับมรรค8ซึ่งประกอบด้วยสัมมาทิฏฐิ คือความเห็นความเข้าใจ เป็นวิชาที่ถูกต้องหมายถึงความรู้ปัญญานะครับมุมมองที่ถูกต้องตรงตามความเป็นจริงตามคำสอนของ พระพุทธเจ้านะครับ สัมมาสังกัปปะ ก็คือความคิดที่ถูกต้อง ความคิดที่จะต้องละเว้นจากความพอใจความพยาบาทและการเบียดเบียนนะครับ ส่วนข้อ3มรรคในข้อ3ก็คือสัมมาวาจาคือการเจรจานะครับไพเราะพูดได้ถูกต้องละเว้นจากการพูดเท็จคำหยาบ นะครับคำส่อเสียดคำเพ้อเจ้อ 4สัมมากัมมันตะคือการปฏิบัติที่ถูกต้องหมายถึงการกระทำที่ละเว้นจากการฆ่าสัตว์ การลักทรัพย์การประพฤติผิดในกามนะครับคือกายกรรม3นั่นเองนะครับ สัมมาอาชีวะคือการเลี้ยงชีพ ที่ถูกต้องคือการทำมาหากินที่สุจริตไม่ทุจริตนะครับ ไม่เบียดเบียนใครนะครับไม่เอาเปรียบคนอื่น ในข้อ6ก็คือสัมมาวายามะคือความเพียรหมายถึงอุตสาหะหรือความพยายามที่อยู่ในวิถีที่ดีงามนะครับการละบาปอกุศล ในใจและ เจริญกุศลให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปทำให้มากนะครับ สัมมาสติคือการมีสติ นะครับ การระลึก รู้สึกตัวอยู่เสมอ อยู่ตลอดเวลากำจัดความฟุ้งซ่าน ความรำคาญหดหู่ ความง่วงเหงาเศร้าซึมนะครับ การลังเลสงสัย พิจารณากายในกาย จิตในจิต ธรรมในธรรมนะครับ เช่นการทำอานาปานสติ มีสติรู้ลมหายใจ ในมรรค8ข้อ8ข้อสุดท้ายนะครับ คือสัมมาสมาธิ คือการมีสมาธิ การฝึกกายและอารมณ์ให้สงบนะครับ โดยกำจัดความคิดความจำความฟุ้งซ่านทั้งหลายแหล่ให้ออกไปนะครับ อันนี้คือมรรค8ที่หนทางที่จะนำไปสู่ในการดับทุกข์ คือถ้าปฏิบัติก็จะเป็นนี่คือแนวทางในการดับทุกข์นะครับ คือก็จะเป็น ถ้าทำได้ใน8ข้อเนี่ยก็จะเป็นการ ไปดับคือกามตัณหา ดับภวตัณหา ดับวิภาวะตัณหานะครับ ผมก็ ขออนุญาต จบ การสาธยายธรรมในเรื่อง อริยสัจ 4 เพียงเท่านี้นะครับ หากผิดพลาดประการใดก็ขอขมากรรมณที่นี้ บุญใดที่เกิดจากการสาธยายธรรมครั้งนี้ ก็ขอ ให้กัลยาณ มิตรกัลยาณธรรมทุกท่านได้รับบุญกุศลนั้นด้วยเทอญ
สาธุ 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 อนุโมทนามิ